ป่าแล้ว
ทักทายสบายดีทุกคนพบพ้อกับช่องคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าเนาะ
เจ้าสถานที่ให้อยู่จงสมประสงค์เจจำนงเรื่องในเหตุใจประสงค์เจ้า
มื้อนี้ก็พาทุกผู้ทุกคนมา
อย่ามีเงามีไผ่พันในไผ่ป่าจากให้ยิ่งไกลจากเจ้ากระไดข้าทางเอิง
ร่วมทำบุญ อยู่วัดบ้านนาบ่อเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
นอกให้เพิ่นเพิ่นทุกหลับในธรรมพระเจ้ากล่าวขอให้พวกเจ้าอายุยืนยาวเป็นผู้ใจใจกว้างให้กว้างกังหงเงาเลยพี่น้องเด้อ
เป็นบุญคารวะทาส สมเด็จราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์เนาะ
อ่าได้ไปเท่าเด้อให้ผู้มูลูกเต้าอาศัยเพิ่งความสุขหายจากโลกาทุกข์กะกอเข็นเว้นหาย
ผู้เพิ่นพาสร้างสาพัฒนา
ยามพวกเจ้าล่าขันไปแล้วบุญจงเป็นบุญบุญจงเป็นบันไดแก้วหัวท่องสำหรับขี่พ่อได้รับที่ดีนี้เข้าสู่สวรรค์เสวยสุขอยู่สันสวรรค์โลกสุขีมีจุดลงอยู่ดินคนบนพื้น
<coughs> หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะทุกคน นี่ก็เป็นธาตุของสมเด็จราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์
คืนหรือเว้นเย็นหรือเศร้าบ่มีมากล้นให้คนยอมนับถือให้มีคนยอมนับถือเนาะ ให้มีอายุวันโนสุขังพละมันยืนมันยืนนะ และก็มาอีกแล้วสาธุเนาะน้องแกนบอกเออให้อยู่ดีมีแห้งน่าไปถมโพมใจให้แก่พุทธศาสนา
ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องตอนนี้ก็เป็นศาลาโรงธรรมทาง
เราสี่นำนำพาเห็ด อาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าออกตนญาติโยมแต่ละบ้านแต่ละซองเศร้าเมืองไซพุทองและกาสองกร
วัดบ้านนาบ่อเนาะที่แม่ค่อมเคยได้ อ่าลงคลิปแผ่ภาย
ให้เจริญรุ่งเรืองนะพอตันเนาะ
ถึงออกตนญาติโยมที่อยู่ใกล้อยู่ไกล
เออเอาก็ถือว่าเข้าไปทางอนุกรรมการเพิ่นเด้อ
ร่วมกัน
เออให้เพิ่นจดนะ
อุปโมทนาเนาะปัจจัยสร้างสา
เออจดแจ้ง เนาะ ก็สิได้อ่านรายชื่อ
เมื่อสองสามปีก่อนเนาะทุกคนตอนนี้ก็ยังบ่ทันสำเร็จเทื่อ
เอากันมาอีกแล้วเด้อกับบ้านสมทานนาบ้านของพวกเฮาเด้อเพิ่นก็ได้มาอีกแล้วเนาะและก็มีศีรษะจำนวนเงิน กะหนึ่งแสนห้าสิบเก้าพันกี
ติดตามรับชมเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมหาบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งของชาวบ้านนาบ่อเฮา
บ สา ธุ ผ้าเข้าหกกระดาผ้าเข้า
ที่ได้จัดขึ้นใน
เนาะมีที่เข้าได้หกกิ๊บเนาะ
ท้ายปีก็ว่าได้เนาะทุกคน
น้ำ
เพราะว่าด้วยเดี๋ยวนี้มันอยู่ในช่วงอะนะ
หนึ่งแพ็คเนาะ แนวกินเนาะเออ
เดือน สิบเนาะ ท้ายท้ายๆสองพันยี่สิบสามเลย มุมนี้ก็สิเป็นทางอัน โรงครัวเนาะ
เอาเส้นมาจบแล้วพี่ป่าและสาวเฮา
ซึ่งแต่ละบ้านที่เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็จะได้นำข้าวปลาอาหารเนาะมา
นับพี่ป่าอาอานาบาวผู้อยู่ใกล้ผู้ใกล้ผู้อยู่เหนือโดดใจเชิญมาปีกลูกทุกคนพี่น้องเฮา
แต่งผ้าขาวผ้าป่าอยู่นี่ทุกคน
นะก็จะเดินดันด้นมาระวังกลางทางมีคนตามกลางทางบาบางมาลาบานสีไปไหนนอกด้านสมัครคือนั่นละมาคือเป่าคือผักนะพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นจะมี อันน่ะ พิธีถวายสังฆทาน ตอนเที่ยงเนาะ
เออผู้ไปอีกอย่างมาสีสีเผาเผาไปเล่นเจ้าเที่ยวมาลั่น มีคนทำกันสั่นไปของเก่าทะเลไทยบอกว่าไปเอาบุญรวมงานของยาตา
อันนี้ก็คือสิแม่นแผนกไม้ติบข้าวย้านหลงกันว่าซั่น
แม่ พวกแม่ พวกแม่เจ้าได้
<laughs> มาแต่หลายบ้านย้านหลงกันไม้ไว้เพิ่นว่า
ไป ที่กัน อาถ้าแม่ย่างเนาะเอ
<laughs>
อเป็นคนตาแม่ตู่กับผู้
ไม้เด้อเพิ่นน่ะ
อาพวกตั้งสาวคนงามลง
จำแนกไว้สีอันนี้ของบ้านได้อันนี้
ผู้ไผ่บอกอยู่ตามห้าง
บ้านอาจารย์เนาะทงกาแฟไม้นี่
ไม่กล้าเข้าขายทั้งใต้ถูกพอกันภาคกันสั่งแต่งท่านโดยพี่น้องได้ เอาการท่าน ต่างแต่งท่านอันตรฐานที่เปรียบเป็นภูมิสวรรค์สั่งสะพันไม่ตีให้แก่ลูกนาป่าได้แล้วนี่ก
บรรยากาศรวมๆเนาะทุกคน
พระกเทศกิจถนนหนทางของเราเนาะ
นี่ก็สิแม่น
เออ เอาจะมาได้
ประมาณว่าเป็นโรงทานตำบักหุ่งเนาะทุกคน
เออเพราะว่ามีทางการของเขากับเป็นจิตเป็นใจนำกันพี่น้องเขา
หอมอยู่หวนหวนเป็นตาแซ่บตานัวแท้ๆได้
เนาะเออเพื่อตอบแทนทางวัดป่าทองกันยังบุญกันได้ลาพาจากกัน
ลงจากเฮือนครัวมาเนาะทุกคน
เออเอาไปเถอะ เออ ฮะ
เสี่ยว
แม่ซองเดินต้น
สบายดี
ทางของเรามาเรื่องแม่ซองที่สว่างหนึ่งร้อยบาทอาจจะ
โดยโดย
เนาะเอาถ้าลงมากันพวกเขากามาจนต่อซอยกันเด้อ
ยังเริ่มย่อผ้าขาวผ้าปลากันแล้วบ่นี้เนาะหรือว่าจังใด
เออ แม่ซองที่สว่างกันหนึ่งร้อยบาทเนาะเออเอาอันนี้ก็ไปหาเป็นประโยชน์เออ เออ แน่เอาแม่เฒ่าเข้ามาเอาในเด้อพวก
สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าแน่นหนาสมควรได้ทุกคน
เป็นของโม่ของพานเป็นนี่เนาะ เอา
อันน่ะ
แล้ว
ออกตนญาติโยมครูบาอาจารย์เพิ่นมาร่วมทำบุญมื้อนี้เนาะ
ก็มีกระเป๋าตุ้งอีกเด้ อก็มี สิบพันกีบ
ทางศาลาหลังนั้นก็เต็มเนาะ
เออแล้วก็มี
ศาลาที่สร้างใหม่ทางนั้นก็เต็มเลย
แม่ แม่ กีบเนาะ ยาปูปองเนาะ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองหลายๆเด้อเออมีทางกระบะฮอดแล้ว
สิบสองล้าน สิบสองล้านหนึ่งแสนกีบเนาะกับเงินบาทหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทเด้อเอาเสียงสาธุการร่วมกันนะเด้อเอาสา
สาธ
ธุ สาธุสาธุ
ุ
อนุโมทา มิสาธุ
สาธุ
เอาเข้าสู่
ก็ถือว่านี่ก็ถึงเวลานาทีแล้วพี่น้องเฮาสนันที่ว่าขอแผ่เหือไปแห้งลูกหลานสกันหันแห้งของเฮาเด้อพี่น้องเด้อเอ่อยกผ้าเข้ามาเนาะเอ่อเบิ่งเด้อยกผ้าเข้าพาน้ำยันอาพลาดลมงมน้ำเกือบขี้ตมได้พี่น้องเฮาเนาะเอ้คอยไปคอยมาเอาสกันหันแห้งเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอออ่ะ ทางอาเพศจริงของพวกเฮาพักเข้าทยอยมาโลดเนาะเวลานาทีก็ฮอดจนถึงแล้วนะทั้งประเดชพระคุณเพิ่นสันประทานเพศแล้วก็เพิ่นสิพาลงเฮ็ดอะไรได้ป่านี่เนาะเฮ็ดเปียกหรือว่าคารวะกับพี่น้องเนาะเออ เอา ก็ถือว่าใช้บ้านพวกเขาเด้อเออกะช่วยๆกันพี่น้องเฮาเนาะ
ผ้าขาวผ้าปลากันแน่นหนาสมควรเนาะทุกคน ก็สม สมที่ว่าเป็น
อากาศทั้งพระเดชพระคุณเพิ่นเข้าสู่พิธีสันประทานเพลกะทั้งอิตาโกศกดิกาสิได้อ่านรายชื่อผู้ที่มาบริจาคเนาะ
งานใหญ่เนาะ
เอา
เออเพิ่นว่า
ติบเข่ามาพ่อเด้อติบเข่า
เขามานำพี่น้องเฮาจังไดว่าทั้งแม่ออกต้นจากโยมเฮาโม่ไปแล้วค่อยก็บ่ได้ยินชื่อว่าจัง อ่าบรรดาการจัดตั้งเนาะ หมอใหญ่เพิ่นได้ท่านหมอประจันเนาะทางดอลลาร์เพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้มา อ่า อ่าบริจาคนำเนาะก็มีปัจจัย
ดอกดอกไม้ประดับเนาะ
ดอกไม้
ต้นประดับ
มันน่ะเป็นออกมันจะเป็นง่วงช้างดอกคุณเนาะนี่นี่มันแม่น
บ่ ดอกมันนั่นนี่ นั่นแหละมันสิเป็นดอกแล้วหั่นแหละ ดอก
เอาเอามา
สบายดีพี่น้อง
ทำพิธีคารวะ
จิตอาสาหมู่บ้านมาโผล่อยู่พี่อีกแล้วพี่น้อง
คารวะ ความเคารพ
มาโผล่อยู่บ้านนาบอยนะ
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
คณะเพิ่นกับแม่ใหญ่ไล่
คณะผู้บุญคุณ อันนี้
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยัง
เคารพคารวะ
คารวะท่า
ยังเป็นภาษา บาลีภาษาสันสกฤตอยู่
คำแดงบ่
ท่านสิว่าภาษาลาวเฮาเอื้อเฟื้อ หรือว่าผู้บุญคุณ
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะทุกคน
มีความอ่อนน้อม
ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้มาทำพิธีอัน คารวะธาตุเนาะ
สำคัญที่สุดคือคารวะ
แข้งมันสิเหนียวใส่นางลงนางลง
เออ สำคัญก็ไม่ผู้ออกเลยผู้ออกไม่ออก
แมงแข้งอะไรมัน
อันนี้บอกโอ้ยหน้าที่บางที่ก็พลาดพัง ทางกายบ่ก็แสดงออกมา เออ ทางวาจาก็ได้เว้าเรื่องเทือก็ได้ เทียงถอยพังบ่พังควางเพิ่น เออ แล้วเธอก็จิตก็คิดและ คิดประมาทโอ้ยอย่าทาน ก็มีแต่ให้หว่า เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อธิการญาณังมัจฉิการญาณังปาลิโยสารการญาณัง สัทธังสัพพยัญชนะ เกวะปริปุนังปริสุทธังภุมมาจาริยังปะกาเสขโนคสารัตนังคโลมา
เอาไว้ เสียง เอาสัมาขน้อยสนะขอใน ที่พวกข้าน้อย
ที่พวกข้าน้อย
ได้สลังพังพาด
ได้สลังพัง
ได้ประมาท
ได้ประมาท
ต่อคุณพอทาน
ต่อคุณพอทาน
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนา
บ่ได้เจตนาก็ดี
บ่ได้เจตนาก็ดี
ขอให้พอทาน
ขอให้พ่อทาน
จงงดซึ่งโทษ
จงงดซึ่งโทษ
ให้แก่หมู่ขน้อยทั้งหลาย
ให้แก่หมู่ข้าทั้งหลาย
อย่าได้เป็นบาป
อย่าได้เป็นบาป
อย่าได้เป็นกรรม
อย่าได้เป็นกรรม
นำมาซึ่งความสุข
นำมาซึ่งความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความรุ่งเรืองไพบูลย์
ความรุ่งเรืองไพบูลย์
แก่หมู่ขน้อยทั้งหลาย นั่นก็ข้าเถิน
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธุ
สาธุ อนุโมทาม
สาธ
ิ อ้าวสาธุ
ุ
อาศัยเทียนออกมา บ่ต้องเว้าหลายดอก เออ เอาเอาให้เพิ่น บ่ไต่กะไรดอกมันคิ้ว
แล้ว ต้องไต่ดอกมันคิ้วเพิ่นนะ
โอ้มีแต่ต้น มาตั้งแล้วเก็บในเด้อ มันเป็นที่ผู้มีผม เอา นิมนต์ขนาด อย่าทานกับถอยๆนี่เด้อขนาด จะเลยยันเบิ่งเบิ่งก้นไม่ออก เอากลับมานั่งอีกเด้อให้พรก่อน เอา เตเมตาสัคคจาเมเปตานาค
ไทยบ่ทัน
ก
เขนาคสาโบเพ
กาตามโนสลังอาหิโลยัง
โสโกวัญญาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานังมัทายาเอวติทันติยาตโยอายัญจะโคตกินะ สังฆมิสุปริทิตาติการตังอิตายาตัทานาโสปะกัมปติโสยติธัมโมจาอายัง
เยลา
สิโตเปตานังบุสจากตาอุลาลาปารัญจภิกขุนามานุปตินัง
โกเมหิ
ปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต
สาธุ
ต้นเสียงกับปลายเสียงมันบ่ทันกัน อยากลง เอาเขามาไม่ออกออก เอาพอออก อ่า เว่าในใดก็เว่าในมันสิดี เออขอคารวะ เออ
จบบ่บัดนี้
สำคัญเงินพอออกมัน เออพอออกนาลีเด้อ เออ ขออนุญาตขออภัยนะเพิ่น เอาเอาโหสิกรรม เออ ส่วนหลายลูกหลานแล้วมันจะผิดกันกัน <laughs> อยากมักอยากเถียง ต่อ ฮะ เออ อาดีแล้วให้โศก เอออยากให้เจ็บเลยเนาะ เอา อายุดีไม่แห้ง เออดอกเตอร์ก็มามาแล้วลูกศิษย์ บอก ลูกศิษย์ยทาน แห้งมากเลย เอาใส่เลยโคศกเอาเด้อไปเด้อ จะได้เอาเมื่อได้เลยเลย คือมาเสียงดังดีเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล เออเอาที่ว่าอันนี้ก็ที่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ จังสั้นทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ขอ แสดงความผู้บุญคุณนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอ่อและญาติพี่น้อง ทุกภาคทุกส่วนเนาะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานครั้งนี้เนาะขอให้ประธานก็คือพี่น้องของทุกคน เดินทางกลับบ้าน ของตนเองด้วยความสวัสดิภาพเนาะ ยังอีกปีหน้าเนาะเออปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไป เอ่อพวกเราก็จะได้มี พิธีกรรมต่างๆหลายอย่างเนาะ จังสัน ข้าพเจ้าแนะนำตั้งหน้าทั้ง บ้านนาบอกด้วยเจ้าภาพ เฉพาะวันนี้ ในการต้อนรับขับสู่ การอุปถัมภ์ค้ำสู้ โดยเฉพาะมัน การหับการต้อนเนาะพาข้าวพาปลา เอ่อหรือว่าอาหารการกิน บางสิ่งบางอย่างก็สิบ่เพียงบ่พอ ขาดตกบกพร่อง ก็ขอโทษขออภัยนำบรรดาพี่น้องเอาเมื่อทุกๆคนเนาะเออ ก็ถือว่าให้เป็นพี่เป็นน้องนำกันคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องพวกเราทั้งหนองแก่นนากาลาทางนนชมพูหนองนกเขียนเนาะ หรือว่าบ่อนอื่นเนาะที่มาร่วมในงานครั้งนี้เนาะ หนทางกับบ่ดี ทางกับบ่ สะดวกก็ขอโทษขอ
ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพิธีกรรมต่างๆ สำหรับ งานบุญ สังฆทานพาข้าว บุญคารวะ ธาตุ พ่อท่าน ราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์เนาะ มาฮอดนี่ก็สิขอจบวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดี